ก็สมัยตะกี้
ยิ้มก่อนอ่านตะหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเติดก่อนเปิดจอมอผู้เบาเกา
ติโอ้ ผู้บ่าวเขียนจดหมายมาหาก็เพิ่นว่าจั่งซี้อีหลีติ
แม่นผู้เบาเขียนจดหมายมาหา เออ
ปอลอที่มาเนี่ยปอ
เออ
ติ
ลอ
เออ ยิ้มก่อนอ่านตะหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเถิดก่อนเปิดจอมอว่าซั่นเนาะโอ้ยสวัสดีว่าซั่นนี้
อื มดีใจเนาะจดหมายฉบับนั้นนั่นยังบ่ค่ะ ขอเบิ่งแหน่
เขาก็เขาก็มามาไปไม่ใช่
หายาย
ยังบ่บูแหล้ว
หยังบ่บู้แล้ว
แค่สิยัง
มันจะถึงหยังป่านนี้แล้วอ่ะ
ป่านนี้แล้วอ่ะ หมอน
แต่เจ้าของก็สิเข้าโลงแล้วอ่ะ
คน นี่นี่
เอาคนมาอยู่นั่น
ใส่บักพริกหลายบ่
อู้ม่วนๆพี่น้องบุญบ้านเฮาน้อยๆแต่ว่าก็ม่วนม่วน
คุณ ใส่แม่กินได้บ่ คนใส่บักพริกเหมือน
ต้มโคนข้าวกำ
ได้วะ สาวสาวเอาแกงมาให้เพิ่น
บัดนี้ห่อข้าวก่ำเนาะ
ห่อข้าวขาวแล้วก็ห่อข้าวดำ
โอ้ต้องเฮ็ดคู่กันติ
มากินเข่าวเด้อบานบานต้อยต้อย
เพิ่นมีข้าวดำเพิ่นก็เอามาให้เฮาห่อน้ำกันนี่ล่ะกันบ่มีก็บ่เป็นหยัง
เอา รับประทาน เอาขอบปุ้นผัว
คุณไหนบักตัวบักหลายมัน
เอามาแม่
เนาะในบักถั่วหลายนี่เป็นตาแซ่บนี่
บ่ขวมดอกคอยสิจักอยู่
ก็ห่อแล้วเขาก็ห่อประกบกันแล้วก็มา
เอาไปเอาแม่เขาไปฝากไปดีประเดี๋ยว นั่งแกงกินไม่ได้
อืม เป็นคู่เป็นคู่
เขาอยู่กินกับทางก็เอ้ยก็ประเดี๋ยวบอก
ตาต่อคุณดูตาคุณกินรถพระเจ้าอ่ะ
ไปกินก็ประเดี๋ยวบองก็ได้บ่ยาก
นี่ไว้ถวยอ่ะ
นั่งนั่งบักหลานั่ง
นี่เด้บ่มีพริกไหม
ก็เลยบอกแล้วว่าเส้นสีเนี้ย
ไหนโชว์โชว์ดิสวยบ่
เอาขอบปุ้นมาก่อนกินหมูมันจะเกิดพักเกิดมา
เขาใช้อัน
โอ้ห่อได้งามอยู่นะ
นี่แหละจ้า
เอาเข้ามาอีกแม่แม่เสีย
ห่อได้งามตาฮัก
อืมอันนึงอีก
วันนี้ก็มัดใส่กันเป็นโคนหนึ่งมีสองกีบ
ยาก มันตัวอะไรมาเนี่ยบักพริกแดงพริกแดงอย่างดีเนี่ยย่างบ่เผ็ดลูกซื้อมาไว้ประจำเออให้มันแดงไหมให้มันบ่ใส่เลยมันขาวโพด
เอาหัน ได้ขอบปุ้น
นะครับ
บักหลาบ่อยากนอนติ
เจ้า
เทียบเทียบ
เออ
เอาไปคนหาเลย
เทียบ ไปกันไกลเรา
ฝีมือฝีมือ
นี่เพิ่นก็
บ่แม่น
เออ
ห่อแล้วเพิ่นก็เอาไปต้ม
คันหา
เดี๋ยวห่อนี่ก่อนห่อนี่ก่อน
เออให้ต่อตาทอดซะเดี๋ยวบ่ได้ฮอดต่อเผยฮอมันจะผู้หายเจสู
โอ
แล้วกั้นเห็นไงแล้วผู้หายให้
ย
ตะกี้ยายเผยแล้วผู้ดี
ผู้ให้ พูนลวนอยู่
ผู้ดีเด้อเนาะ
พูนลวนอยู่
คอยให้ให้ล้าวเฮ็ดเพราะว่าบ่ข่อยบ่มีผู้คือต่อ
บ่บ่บ่มีผู้กระจ้าแม่
มันบ่แล้ว
ก็เฮ็ดผักจังไดมันก็บ่ทาดีจักเม็ด
แม่นอยู่ข่อยบ่มีผู้คือต่อข่อยข่อยเลยบ่ว่าล้าว
แล้วว่า
นี่เด้ผู้เพิ่นห่องาม
ไม่ใช่มันแล้วนั่งเบิ่งกันทางนี้
แม่คน
คุณมา
ไป
แม่ถือเอาผักกระดองจงมา
แต่ว่าย้ำย้ำกินข้าวปุ้นนี่ กันกินเท่าละสองโผพอดีเนี่ยสองโผงใช่
ไปพ่อเขาอยู่งานกายานไหมหวัดดียายหมอน
ไป
ลาไปหายายอีน้ำยายบ่บ่พะนะ
มันหูจักซื้อเจ้า
บ่ไปดอกพะนะว่า
ลูกอีตะลันอืม
อันอยู่เราไปเรียกเอาป่าแล้วไปบอกกัน
แกงมากินกับ
แล้วพี่น้องเขามาน้ำกันนะเพี้ยเพี้ยมาเอาเพี้ยมาเรียกเอาเพี้ยตัวนี้
น้องไม้ก็อยู่ทางนั้นเขาแจงอยู่ใกล้ๆเตียงนั่นเอามา
ไปเรียกเอาป่าเกาหลีหมูตึกๆแม่ตัด
นั่นก็บ่ยังเอาเบื้องเบื้อง
เมาแกง เอามาให้เพิ่น
แป๋วเอาบักแตง.